สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ขุมทรัพย์ ‘บุ้ง สะธี’ ภรรยา เวฟ สาริน ทุ่มเป็นล้านให้ลูกขึ้นลิฟต์ แปดสิบห้า ชั้นเวฟวิภพควงบุ้งสุธีเปิดใจกว่าจะมีลูกไม่ใช่เรื่องง่ายทุ่มเงินกันเป็นล้านเคลียร์ปมเมาส์เจ้าสาวเป็นทอมแต่งงานเพราะเป็นทายาทใบหยกขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เต็มตัวแล้วนะครับสำหรับคู่สามีภรรยาอย่างเวฟวิภพหรือเวฟ สารินและบุ้งสุธีที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็มีน้องบุญมาเป็นโซ่ทองคล้องใจเติมเต็มชีวิตครอบครัวให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยล่าสุดหนุ่มเวฟก็ได้ควงภรรยามาเปิดใจหลังได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ถามว่าชีวิตคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เป็นยังไงบ้างเวฟตอบว่าก็โอเคนะครับปกติดีใช้ชีวิตปกติเช้าตื่นขึ้นมาก็ดูลูกเวลามีงานก็ไปทำเสร็จแล้วก็กลับมาดูลูกต่อครับตอนนี้ลูกได้หนึ่งเดือนกว่าแล้วครับบุ้งกล่าวว่าเรามีพี่เลี้ยงช่วยเลี้ยงหนึ่งคนค่ะเรียกว่ามีทุกรสชาติเลยค่ะมีดราม่าด้วยคือตอนแรกเราไม่มีน้ำนมให้ลูกกินเราก็รู้สึกเสียใจนั่งร้องไห้อยู่โรงพยาบาลเลยค่ะถามว่าทำไมตั้งชื่อลูกว่าน้องบุญใครเป็นคนตั้งให้บุ้งตอบว่าชื่อบุญน้องสาวบุ้งเป็นคนตั้งให้ค่ะตอนแรกเราคิดว่าจะให้ชื่ออะไรดีคืออยากได้บอใบไม้เหมือนกับบุ้งอะไรแบบนี้ค่ะเว็บกล่าวว่าแต่ถ้าเกิดวันอาทิตย์ได้นะแต่ตอนหลังไปเกิดวันจันทร์มันก็เลยไม่ได้มันก็เลยไม่โอเคเท่าไรคนที่เกิดวันจันทร์เขาจะห้ามมีสระอะถามว่าเห็นบอกว่ากว่าจะได้ลูกมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเว็บกล่าวว่าไม่ใช่ผมไม่มีน้ำยานะครับคือต้องบอกว่าเราลองแบบธรรมชาติมาแล้วประมาณ สี่ห้า เดือนเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมถึงยังไม่ติดเราก็เลยคุยกันว่าปรึกษาหมอดีกว่าหลังจากไปตรวจก็พบว่าผนังมดลูกบางเด็กก็เลยไม่สามารถไปเกาะที่ผนังมดลูกได้บุ้งกล่าวว่าแล้วก็อายุมากแล้วด้วยปีนี้สามสิบหกแล้วค่ะแล้วก็ไม่อยากรอให้อายุเยอะกว่านี้แล้วค่อยมีด้วยถามว่าวิธีนี้มีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรทุ่มเงินเฉียดล้านเลยจริงไหมเว็บตอบว่าจริงๆมันก็ค่อยๆทยอยนะมันไม่ได้แบบก้อนเดียวบุ้งกล่าวว่าคือเราไม่อยากเสี่ยงแล้วเขามีแพ็กเกจอะไรเราก็จัดเต็มทุกอย่างเลยค่ะถามว่าเห็นว่าคุณตารีบไปเบิกเงินจากธนาคารมาให้เลยจริงไหมบุ้งตอบว่าค่ะเขาก็คงอยากมีตรงนี้เลยรีบมาสนับสนุนให้เราแต่เราก็คิดว่า plan จะมีอีกเรื่อยๆนะคะเพราะเราเองก็ฝากไข่ไว้อีกเจ็ดใบถามว่าประเด็นดราม่าที่ตัดสินใจแต่งงานเพราะเจ้าสาวเป็นทายาทใบหยกเว็บกล่าวว่าจริงๆแล้วคนเราไม่มีสเปคหรอกมันอยู่ที่ว่าคบกับใครแล้วสบายใจมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีเงินมากหรือมีเงินน้อยแล้วก็ถามว่าบุ้งคือสเปคผมไหมใช่ครับนี่คือหนึ่งในสเปคของผมเพราะว่าเขาเป็นคนไม่แต่งหน้าและผมก็ชอบผู้หญิงไม่แต่งหน้าคือผมอยู่กับคุณแม่มาคุณแม่ผมไม่แต่งหน้าไม่เจาะหูอะไรแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ